เสียงที่กล่าวอ้างว่าเป็นแตงโมพูดไว้พร้อมทั้งระบุว่ามีการกักขังหน่วงเหนี่ยวและเสียงคนร้องให้เสียงช่วงหนึ่งพูดว่าเหมือนว่าเขาก็ถูกกระทำจิตใจเขาเป็นเพศแม่ตัวเองเป็นเพศพ่อแต่ตัวเองทำกับเขาแบบนั้นตัวเองมานั่งเรียกร้องว่าโดยทำร้าจิตใจเขาโดนอะไรบ้างร่ากายโดนนะ ได้และคิดจะอยู่กับตัวเองต่อไปและหลังจากนี้ก็จะไม่เลิกกันเชื่อไหมแต่ไม่เข้าใจว่าโน่มีปัญหาอะไรอยู่คนเดียว ล่าสุดทางฮิปโปฉันชนะยิ้มสายเปิดเผยว่าจากที่ได้ฟังคลิปเสียงของเขาสำหรับตนคาดเดาว่าเป็นเหตุการณ์ความรักเมื่อนานมาแล้วและตนไม่ขอเอ่ยถึงบุคคลที่สาม ที่เขาไม่เข้าใจกันแต่ยืนยันว่าไม่ใช่พี่เบิร์ดแน่นอนหลายคนมุ่งประเด็นว่าใช่พี่เบิร์ดหรือเปล่ายืนยันว่าพี่เบิร์ดกับแตงโมไม่เคยทะเลาะกันเลยคำเดียวที่แตงโมพูดคือพี่เบิร์ดเป็นคนขี้เกรงใจคนบางทีก็จนน่ารำคาญแต่เขาไม่เคยทะเลาะกันเขาอยู่ด้วยความเข้าใจกันพูดคุยกันด้วยเหตุและผล เขาและมันไม่เกี่ยวกับคดีเลยสงสัยว่าเขาเอามาปล่อยทำไมอย่างที่พูดว่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคดีไม่ต้องปล่อยมามันเกินไปมันตีกว้างไปมันไม่เกี่ยวกับคดีบุคคลหนึ่งจากไปแล้วอีกคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่และจะเอ่ยถึงทำไมเพราะว่าแตงโมไม่อยู่แล้วก็ให้มันจบไปเหมือนตอนนี้ประเด็นมันตีไปไกลมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีเลย